สวัสดีค่ะก็มาพบกับช่องรัชนีอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เราก็อยู่ที่วัดบ้านกวนบุญเหมือนเดิมนะวัดบ้านกวนบุญเหมือนเดิม หลังจากที่เมื่อวาน เอ่อทางผู้ใหญ่นะคะ ไปอัพสมุดอัพบัญชีสมุดนะคะ เงินเข้าประมาณ แสนหกเนาะแสนหกแกก็ถอนมาแปดหมื่น พูดถูกเนาะเงินเข้าประมาณแสนหก แล้วแกก็ถอนมาแปดหมื่นเพื่อที่จะไปทำโรงครัวแล้วก็ห้องน้ำที่อยู่อยู่ข้างล่างนู้นนะคะ เดี๋ยวรัชนีจะกลับกล้องให้ดูนะคะ นี่ค่ะที่ ที่จะไปสร้างห้องครัวกับห้องน้ำอยู่ตรงนู้นนะคะ ตอนนี้เขาก็เริ่มงานแล้วนะ เริ่มงานเร็วมากนะคะ เดี๋ยวรัชนีจะพาลงไปดูข้างล่างนะคะ ตรงนี้จะเป็นทางบันไดนะคะ เราต้องค่อยๆลงนะคะ เพราะว่ามันมันลื่นค่ะ มันเป็นตะไคร่น้ำ นะคะ จ้างชาวบ้านมา เอ่อ ขุด ขุดละเพื่อที่จะต่อเสาทำโรงครัว พอทำครัวเสร็จก็น่าจะทำห้องน้ำน่าจะทำบุญกฐินนี่แหละเนาะออกพรรษานี้นะคะ แล้วทีนี้ต้องค่อยๆเดินนะคะ พี่น้องจ๋าเพราะว่า กลัวลื่นค่ะ ถ้าลื่นลงไปมันจะไม่คุ้มนะคะ เมื่อวานก็ไปฉีดวัคซีนมาก็ยังรู้สึกว่าเจ็บแขนอยู่ เก็บตั้งแต่ข้อศอกขึ้นมาบนหัวไหล่ ประมาณครึ่งแขน <laughs> ปวดประมาณครึ่งแขน อ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูนะคะ โอ้ทำงานเร็วมากค่ะทำงานเร็วมาก เราก็จะอัปเดตแล้วก็ถ่ายภาพบรรยากาศสำหรับวัดนี้ ให้ เอฟ ซี ดูไปเรื่อยๆนะคะ เงินที่ เอฟ ซี ทำบุญบอกเลยค่ะว่าได้บุญนะคะ ได้บุญเร็วมากค่ะทำเขาเรียกว่าอะไรโอนปุ๊บทำปั๊บเลยค่ะ <laughs> สุดยอดมากค่ะ สุดยอดมาก เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะคะ พี่น้องกวนลื่นค่ะกวนลื่น นู่นขุดหลุมแล้วขุดหลุมแล้ว เพื่อที่จะต่อเสาทำโรงครัวแล้ว โอ้น้ำไหลมาจากไหน โอ้ดูทางค่ะ ทางก็ยังเละนะคะ เห็นผู้ใหญ่บอกว่าถ้างบเหลือก็น่าจะทำเทคอนกรีตเนาะเทคอนกรีต มันเวลาเดินมันจะได้ไม่ลำบากเนาะหน้าฝนเนาะโอ้เละดี เละดี เละจังค่ะเละจัง สำหรับเงินนะคะ ก็ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ก็สามารถ โอนเข้ามาได้เรื่อยๆนะเพราะวัดนี้ต้องการงบประมาณในการพัฒนาวัดอีกเยอะค่ะอีกเยอะ เห็นว่าจะสร้างศาลาใหม่ด้วยแต่ศาลาใหม่นี่มันต้องใช้งบเยอะอย่างว่าเนาะ ใคร สนใจนะคะ เดี๋ยวรัชนีจะบอกหมายเลขบัญชีไว้ใน ในคลิปนี้ก่อนคร่าวๆนะคะ เลขบัญชีนะคะ สี่หนึ่งสอง ศูนย์เก้าศูนย์เก้า สองหนึ่งสอง อีกครั้งนะคะ สี่หนึ่งสอง ศูนย์เก้าศูนย์เก้า สองหนึ่งสอง ธนาคารกรุงไทยนะคะ ชื่อบัญชีวัดกวนบุญนะคะ วัดกวนบุญ ก็โอนเข้า บัญชีวัดไปเลยนะ เงินที่เข้าบัญชีวัดอ๋อทางคณะกรรมการวัดผู้ใหญ่บ้าน ก็จะเอามาพัฒนามาสร้างตรงที่มันไม่มีนั่นแหละ อย่างเช่นตรงเนี้ยก็จะทำเป็นโรงครัว กำลังจะต่อเสาเนาะกำลังจะต่อเสา แล้วก็มีห้องน้ำ นะจ๊ะ นี่ค่ะมาดูความคืบหน้ากันไปเรื่อยๆค่ะ เราจะอัปเดตให้ดูทุกวันเราน่าจะอยู่ที่วัดแห่งนี้ ไปเรื่อยๆค่ะไปเรื่อยๆ
ห้องกลางคือจะทำแบบไหนครับด้านบล็อกกว้างสูงประมาณ
อ้าวตอนนี้พี่อ๋อกำลังสัมภาษณ์ผู้ใหญ่อยู่
เมตรกว่า บนหลังคาเนาะ เออเหมือนโรงครัวที่วัดทั่วไปห้องน้ำก็จะอยู่ฝั่งนู้นเนาะห้องน้ำสามห้องนะครับ
กำลังขุด
ห้องน้ำสามห้องจะใช้งบประมาณประมาณ
ห้องน้ำสามห้อง
แล้วแต่ครับนะเอาให้ดูดีนั่นแหละครับ
ครับผมให้ให้
เดี๋ยว ขุดหลุมเนาะขุดหลุมส้วม
ครับ
โอ้ทำงานเร็วมากโอ้เละ
มันจะได้เอาเอาดินเอาอย่างมาถมอย่างที่ว่า
ครับ
ผู้ใหญ่สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โอ้ทำงานเร็วดี
ครับสำหรับที่นี้นะครับสวัสดีครับ
เตรียมต่อเสาแล้ว
จะยกขึ้น
เออนะเอาโยกก็ต่อเสาไม่เหมือนกันเหรอ
ตัวนั้น
ที่แล้วเนี่ยคือมา
เราสิมาตัดกิ่งไม้อะไรเพื่อกับบริษัทแล้วก็ยา
อืม
มันได้ตัดมาแล้วมันที่ยกขึ้นมาราคา
อืม
อ๋อเดือนจะก้อนได้
พยายามเ
นี่โอ้นี่เสานะคะ เสาเป็นเสาไม้เนาะ
นาะ
โอ้ปวกปวกกินนะเนี่ย หมุนปวกกินเลยค่ะ เอฟ ซี
ยกออกจากหลุมเนี่ย
ปวกกินปวกกินอ๋อมันมีปูนอยู่ข้างล่างด้วย
อ๋อ
โอ้
นิดนึง
โอ้ยขุดเกือบเสร็จทุกเหลาแล้วทุกเสาแล้วเสามีประมาณหกต้นเพราะว่าไม่มีเสากลางเนาะ หกต้นหกต้น
โอ้โหกล้วยไม้เต็มเลย
อยากตัด
โอ้โหเพียบเลยกล้วยไม้
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
โอ้ยคำน้องมันบอกให้ตัดมันลบบอก บอกเดือนเนอะอันนู้นตัดรถไฟ
เยอะจริง
อืม
มี
ผมมีเดตัวหุ้นกันนี่ แล้วขอป้าไว้
อ่ะแล้วเราถ่ายให้ดูบริเวณรอบๆวัดอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำเก่านะคะมีอยู่ สองห้อง ห้องน้ำมีอยู่สองห้องนะคะวัด แล้วเราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวรัชนีเดิน ถ่ายบริเวณรอบศาลา ที่เรากำลังซ่อมแซมฝ้าอยู่ให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นแท่ง แท่งเก็บน้ำเนาะแท่งเก็บน้ำ แท่งเก็บน้ำ <laughs> ส่วนด้านนี้ก็น่าจะเป็นกุฏิหรือเปล่า น่าจะเป็นกุฏิวัดเนาะ อันนี้ใช่กุฏิไหมพี่ อันนี้ ก็จะมีอันนี้อีกหนึ่งหลัง มองมองก็น่าจะเป็นกุฏิพระนะ แล้วก็อันนี้น่าจะอันนี้เป็นกุฏิพระเจ้าอาวาสนะคะเป็นกุฏิเจ้าอาวาส เพราะเมื่อวานนี้เรามาหาท่านเราก็มากุฏินี่แหละที่มาเอาหมายเลขบัญชีเนาะเอาวานก่อนวานก่อน เมื่อวานก่อนเราก็มากุฏินี่แหละค่ะ นี่นะเป็นบริเวณ หึ อะไร อ่ะนะคะ อันนี้ก็เป็นกุฏิเจ้าอาวาสนี่ก็น่าจะเป็น ไม่รู้จะเป็นอะไรเนาะเนี่ยข้างหน้าเนี่ยนะคะ ประมาณนี้ค่ะนี่ก็เป็น ศาลาที่ ช่างเดียวกำลังทำฝ้าอยู่ที่เรามาปรับปรุงกันอยู่เนาะรู้สึกว่าปลวกจะกินเยอะแล้วแหละนะคะกินทั้งหลังแล้วแหละเพราะเป็นไม้แล้วก็เป็นศาลาที่แบบว่าสร้างมา สี่สิบกว่าปีเนาะอย่างที่รู้ๆกันอยู่ ค่ะนี่ค่ะ ปลวกกิน แต่ก็เหมือนว่าซ่อมแซมเอาไว้นะคะเพื่อที่จะรอศาลาหลังใหม่แต่ว่าคำว่าศาลาหลังใหม่ก็ต้องใช้งบประมาณเยอะเนาะกว่าที่จะได้มาเพราะว่าที่ก็ยังไม่ได้ถมนะคะ ก็ตอนนี้ก็พัฒนากันไปแบบพออยู่กันไปก่อนเนาะเป็นศาลาสำหรับเวลามีงานบุญต่างๆเขาก็จะมาทำบุญกันที่ศาลานี้แล้วก็ทำโรงครัวอยู่ข้างล่างห้องน้ำอีกสามห้อง นะคะ นี่ค่ะ ข้างในก็จะเป็นทีมงานช่างเดี่ยวมาทำฝ้าให้นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่สองแล้วนะคะที่ทำฝ้า เอาเดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆนิดนึง โอ้กำลังผูกแผ่นอะไรไม่เลอะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วค่ะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
สไปเดอร์แมน สี่ขวบสี่ขวบเลยไง
มันจะตายไหมเนาะฉีดปวก
ตายจะไม่หมดหรอก
เนาะมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกเนาะ
เอาเล่นเลยล้านเปอร์เซ็นต์เลย โอ้เราก็ทำ
อ่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอจบก่อนนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ